เปิดหกบ้านอาณาจักรของคนเบื้องหลังวงการเพลง บ้านลับๆหลังใหญ่โตที่ใครหลายคนไม่เคยเห็น แต่ละหลังสวยงามมาก บางคนจากเด็กสลัมสู่การมีบ้านมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท วันนี้เราจะพาไปเปิดบ้านของคนเบื้องหลัง บุคคลผู้นำพาศิลปินให้โด่งดังและมีชื่อเสียง เรามาดูกันนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้คือใครกัน และทำงานมาขนาดไหนถึงได้มีวันนี้ได้ ไปชมกันเลย อันดับที่หก บ้านครูสลาคุณวุฒิ ย้อนเส้นทางดังไปเมื่อ สิบสอง ปี เคยท้อขายเพลงไม่ผ่าน สู่ครูเพลงศิลปินดังมรดกอีสาน สาขาวรรณศิลป์ แจ้งเกิดในฐานะนักแต่งเพลงมือทอง จนขยายความสำเร็จมีอาณาจักรใหญ่โต เป็นทั้งบ้านและสตูดิโอ มีชื่อว่าสำบายใจ บนพื้นที่กว้างขวาง ค่อยๆต่อเติมประติดประต่อขึ้นมาทีละโซน ทำให้ต้องมีสะพานบันไดเชื่อมกันจนเป็นเสน่ห์ของที่นี่ หลายคนเรียกกันว่านี่คือบ้านทาซาน อันดับที่ห้า บ้านหนึ่งจักรวาล จากเด็กสลัมไร้บ้านสู่นักเปียโนระดับประเทศ คุ้นหน้าคุ้นตาในหลายรายการ เขาประสบความสำเร็จได้เพราะความขยันและทะเยอทะยาน ชีวิตของหนึ่งนั้นมาไกลเหนือฝันครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมีบ้านหลังใหญ่ที่มีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท เป็นบ้านโมเดิร์นสองชั้น มีห้องดนตรีและห้องอัดเสียงอยู่ภายในบ้าน ที่ยังตกแต่งห้องนั้นด้วยโทนขาวดำแดง และสัญลักษณ์ของมิกกี้เมาส์ในแบบที่เขาชอบด้วย อันดับที่สี่ บ้านบอยโกสิยพงษ์ เจ้าพ่อเพลงรัก เขาคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างรอบด้านในวงการเพลง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของนักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ เจ้าของค่ายเพลง และยังเป็นเจ้าของอาณาจักรบ้านหลังใหญ่สไตล์โมร็อกโก เน้นสีของอิฐแดงเป็นส่วนใหญ่ของบ้าน มีสวนขนาดกว้างขวาง ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ อันดับที่สาม บ้านเฮียฮ้อสุรชัย ฟันเฟืองใหญ่ของค่าย อาร์ เอส ผู้สร้างนักร้องชื่อดังมานับไม่ถ้วน เขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว และไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้าไปคว้าโอกาสใหม่ๆ จนทำให้ค่าย อาร์ เอส มีอาณาจักรใหม่ใหญ่โต บนเนื้อที่ถึง สิบหก ไร่ ที่เปรียบเสมือนบ้านและทุกสิ่งทุกอย่างของเฮียฮ้อ บอกเลยว่าตึกอลังการหลังยิ่งใหญ่นี้ รายล้อมไปด้วยกระจกทึบที่แสดงถึงพลังที่แข็งแกร่ง และการเติบโตอย่างทันสมัย ซึ่งงานนี้เฮียฮ้อก็ทุ่มเงินไปไม่อั้นหลักหมื่นล้านเองจ้า อันดับที่สอง บ้านบอยถกลเกียรติ ตัวพ่อแห่งวงการมิวสิคัล เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ ผู้หลงไหลในศิลปะการแสดงด้วยเสียงเพลง โดยบอยนั้นบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนัก จึงอยากจะใช้เวลาอยู่บ้านพักผ่อน ให้เหมือนได้ใช้เวลาอยู่ในรีสอร์ท ก็เลยเลือกที่จะตกแต่งบ้านภายใน ด้วยไม้เป็นหลัก เปิดประตูกระจกออกมาเป็นโซนสระว่ายน้ำ และอีกมุมสำหรับผ่อนคลาย คล้ายสปาหรูหราสวยมากๆ ส่วนห้องนั่งเล่น เน้นรวมทุกอย่าง มีทั้งเปียโน โซฟาชุดใหญ่ และภาพศิลป์ที่ประมูลจากแหล่งต่างๆ อันดับที่หนึ่ง บ้านอากู ที่ไม่ใช่อากู Google นะครับ แต่เป็นอากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรม แห่ง จี เอ็ม เอ็ม Grammy อาณาจักรของอากูนั้นบอกเลยว่าน้อยคนที่จะได้เห็น เพราะเป็นรั้วทึบและแน่นไปด้วยต้นไม้ ประตูยิ่งใหญ่เหมือนประตูเมือง รูปทรงของบ้านนั้นออกแบบในลักษณะของจีนโบราณ ประกอบด้วยศาลาทรงจีน มีลานบ้านมากมาย และสระรอบบ้าน เป็นบ้านที่อากูบอกว่า คือบ้านในฝันที่อยากได้